สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลครับ มื้อนี้พามา ฟาร์มโชคบัญชาครับ สายเนื้อครับว่าจะเป็นแองกัสแบงกัสวากิว ชาลูเล่เบียร์มาสเตอร์นะครับเนาะพี่น้องสนใจสายพันธุ์พวกนี้นะครับเนาะสามารถ มาซื้อหรือติดต่อซื้อได้อยู่ฟาร์มโชคบัญชาครับ ครับพิกัดฟาร์มโชคบัญชาครับพี่น้องบ้านน้องกระเดา ตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มักตัวใดมักโคมใด มักเบอร์ใดครับต่อจากนี้ไป ผมสิพาไล่ เบิ่งราคา ไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม ครับสวัสดี เอฟ ซี ฟาร์มโชคบัญชาครับแล้วก็ เอฟ ซี สองพีนั่นอันทั่วทั้งนอกทั้งในต่างประเทศครับ หายห่างหายไปเดือนจังน้อยครับผม มื้อนี้ก็เลยเอา อ่ามาฝากเพื่อนคือเก่าขัดมาฝากเพื่อนคือเก่า
ครับผม
ครับ
ครับพี่น้องสนใจอยากได้ติดต่อมาทางไหนครับ
อ่าเป็นเบอร์โทรเป็นศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สาม หก เก้าครับ อ่าส่วน Facebook ก็เป็นพิมพ์ผ้าไทยเป็นคำว่าฟาร์มโชคบัญชาครับผม
ครับผม
ครับ
พิกัด
พิกัดพิกัดตรงนี้คือบ้านนกกระเดาครับตำบลโคกรามอำเภอจตุจังหวัดเลยครับผม
ครับซึ่งว่าจากทางเฮ้านี่การรับประกันครับ
รับประกันสากล สากลเดือนหนึ่งครับ ยกเว้นหนาด้าห้างดอกด้มติง
อืม
ครับอันนั้นคือคือคือยกเว้น
ครับผม
ครับนอกอื่นรับประกัน
การการส่ง
ทุกทางการส่งจะมีกรณีบางส่งเป็นร้อยกิโลกับทั่วอีสานครับ
อืมอ่ะพี่น้อง
แต่ก็ ส่งทั่วประเทศคือเก่า
จะคอยไล่เบิ่งเทตัวเนาะ
นี่ครับต้องมาคุยกัน
เฮาสิ ไล่จากทางไหนก่อนครับ
ไล่ทางอ่าสุดทางไหนนะครับ
อ่ะไปไล่แพ็คคู่กันเนาะ
ไล่ไปคุยกัน
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่หนึ่งครับ
ครับ
ขายแพ็คคู่เป็นสายพันธุ์แองกัส
แองกัด
สองตัวนี้ อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดเจ็ดถึงสิบเอ็ดเดือนครับ
เจ็ดถึงสิบเอ็ดเดือน
ครับ
ความสูงกับอยู่ราวๆอ่ะมีร้อยสิบเจ็ดบวกลบครับ
ร้อยสิบเจ็ดบวกลบ ครับผม
เป็นผินเมียทั้งสองตัว
เป็นเมียทั้งสอง
เอาพี่น้องครับอยากได้สายพันธุ์แองกัส นี่เลยครับเด้อสองตัวนี้เปิดไปราคาได้ครับ
สองหมื่นหกพันครับ
สองหมื่นหกพัน
ครับ
นี่พี่น้องครับ สองหมื่นหกพันพี่น้องได้สองตัว
ครับ
อ่ะนี่ครับ ลำต้นลำโต อ่ะครับสวย สีงาม ทั้งสองตัวแล้วครับ
ครับ
หน้าสวยคนเข้าไอ เข้าพ่อในสวนเนาะ
บัวบัวผสมครับผสม
ใส่ใส่
มุนี่มุนี่เส้นมาเส้นคุ้มครับ
ใส่เมาใส่ขุนไปถ่า
ครับแล้วก็ฝึกเขาทั้งสี่ครับให้เขาเชื่อง
เอ
ให้เขาเป็นเชือก
อ นี่ก็คอแข้งขาเล็บอืมเนื้อหนังมังสา
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อสีบังเอาเด้อครับเด้อนี่
ครับ
ตัวเธองามพอสมควรพี่น้องสามารถนำไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้เนาะ
ครับ
เพราะมันเป็นสายพันธุ์แองกัสมักพอใดพันธุ์ใดทับเข้าไปครับส้มนี่มันเป็นสายเนื้ออยู่แล้วล่ะพี่น้อง นี่เอาราคานี่ ราคาทุกตัวต่อจากนี้ไปต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
อ้าวพี่น้องราคานี่ต่อรองทุกตัวเด้อเอาพี่น้อง
ต่อรองได้ตัว ครับแต่ว่านี่ส่งฟรีร้อยกิโลครับเด้อ
อืม
ตัวนี้เขา
ไอเบอร์ที่หนึ่งนี่ส่งฟรีร้อยโล
แม่ครับเพราะว่าเปิดเปิดแบงค์เบียดแล้วครับ
อ่านี่เลยครับเด้อส่งฟรีร้อยโลอ่าบอกไว้เป็นชุดเป็นตัวเนาะ
ครับ ครับ
ตัวงามของเพิ่นอยู่ดอกเนาะ นี่ สีดี ลำตัวงามสายพันธุ์นี่แบบนี้แหละครับนี่
ครับ
พี่น้องหาสายพันธุ์แบบนี้มาเบิ่งเอาอยู่ฟาร์มโชคบัญชาเลยครับเด้อ นี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับ
หนึ่งสอง
อ่าเดี๋ยวเปิดไปสองตัวเนาะเปิดแพ็คคู
ครับผม ไปครู
บัดนี้ไปเบิ่งเบอร์ที่สองครับ
ตัวที่สองครับ
ครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สองครับเบอร์ที่สองนี่ก็เปิดแพ็คคู่คือกัน
แพ็คคู
แต่ว่าเป็นสายพันธุ์วากิว
บ้ากิวลูกผสมครับ
อ่าวากิวลูกผสม
ครับ
ครับสายพันธุ์นี่ก็ ขึ้นซื้อหรือซ่าเลี้ยงเนื้อแล้วก็ราคามันดี
ครับ
บัดนี้สองตัวนี้อายุราวๆเท่าไหร่ครับ
อายุสิบสามถึงสิบสิบสี่เดือนครับ
สิบสามถึงสิบสี่เดือน
ครับตัวตัวนี้เป็นเป็นสันแล้วครับ
ตัวนี้เป็นสัตว์แล้ว
เป็นสันแล้ว
อืมความสูงครับสองตัวนี้
ร้อยสามสิบบวกลบครับ
เห็น
ครับเห็น
อ่าเบอร์ที่สองนะครับเด้ออายุ บอกไว้
สิบสองถึงสิบสี่
สิบสองสิบสามสิบสี่นี่เนาะ
ครับอยู่พอพอไม่สันแล้ว
อืมความสูงครับ
ร้อยสามสิบบวกลบครับ
มีร้อยสามสิบบวกลบ
ครับ
ราคาครับบัตร
ราคาแพ็คคูเปิดได้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับสองตัวนี้เอาแพ็คคู่ด้วยครับเด้อ
ส่ง ส่งฟรีอีสาน
นี่คือเบอร์ที่สองแล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ครับแล้วก็ส่งส่งทั่วไทย
อืม ค้นหางครับอันนี้
ครับ
ถือว่าค้นหางงามเนาะ
ครับงามงาม
มันนี่เนาะค้นหางลำแข้งลำขาครับ สีนี่ออกสีชาเนาะ
ครับครับที่ทราบว่าเขาเป็นลูกลูกผสมครับลูกกระทบ
อืมสีชาชานี่ครับเด้อ พี่น้องเบิ่งอยู่ ถ้าแม่นสนใจอยากได้ก็โทรมาต่อเอาครับ หน้าตา คอแข้งขา นี่พี่น้อง เอาราคานี่ต่อรองได้แต่ว่าคู่นี่หัน
ครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะ
ครับสวยสารครับ
อ่าโอ้ตัวนี้ท้ายหนาเนาะ
ครับตัวนี้ไทยนะ
ท้ายหนาลึกตึ้งนะครับตัวนี้
ครับครับ
หนาสวยลำตัวตรง กล้ามเนื้อดีกล้ามเนื้อดี
ครับ
นี่เอา ราคาสำนีครับ สายพันธุ์แบบนี้พี่น้อง คิดว่าอยากลองเลี้ยงมึงบ่มาเบิ่งอยู่นี่มองเดียวเด้อครับเด้อ นี่ไปหาไปคนไปหาไปซอกไว้ทา พี่น้องไว้แล้วเนาะ พี่น้องจะได้แค่มาต่อเอา
ครับ
คุณนี่ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับต่อไปเบอร์ที่สามครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับมาเนี่ย มาเบิงเบอร์ที่สาม
สาม
เบอร์ที่สามนี่เปิดไว้
ตัวละ
ห้าตัว
ครับตัวละหมื่นเก้าพัน
ตัวละหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ครับ
นี่คือตัวละ
ห้าตัว ตัวละ
นี่คือเบอร์ที่สามด้วยเพียงเด้อ
ครับ
ตัวละหนึ่งหมื่นเก้าพัน
เก้าพัน
ทั้งหมดห้าตัว
ทั้งหมดห้าตัว
บัดนี้ สมมติว่าเอาหมดทั้งห้าตัวนี่ดิ
ก็ก็จังโทรมาคุยกันครับบาบาบาไก่ไก่เต็มใดเขา
จังทมคุยกันเนาะ
ครับครับไก่ไก่เต็มใด ครับ
อืม
ครับ
เอาครับ เบอร์ที่สามนะครับราคาเดียวด้วยครับเด้อตัวละด้วยครับเด้อ
ตัวละ
อ่ามาเบิ่งตัวที่หนึ่งก่อนเนาะ
ครับ
ตัวที่หนึ่งครับเป็นงัวสายพันธุ์
ดูสมแบงกัดครับผม
แบงกัด
แบงกัด
อ้าวเป็นลูกผสมแองกัดกับ
แบงกัด
แบงกัดเนาะ
ใช่
นี่นี่ครับนี่ ตัวนี้อายุจักเดือนครับ
ทีนี้ว่าว่าจะชนปีแล้วครับ
อืม งัวจะชนปี
ครับผมแต่ว่า ก็กินเก่ง
โอ้หนาแท้
นะครับ
ปันบามันแท้
<laughs> เป็นตาหัก
หนาลึกตึ้นเลยพี่น้องลำโตตรง หนาหัวบ่มีเขาด้วยครับเด้อ
หนาสันครับ
แต่ว่าหนานสันหูหูคือฮิปโปเนาะ
หูกระสัน ครับหูนี่แหละครับเลือดสูงครับ
อ่าหูคือฮิปโปท้องโอ้หนังข้อขาตรง
ครับ
นี่ครับ เป็นเพศเมีย ถ่ายอู้หนาตึบเนาะถ่ายเนาะ
ครับ
ถ่ายหนาตึบเลยครับตัวนี้เหลี่ยมมงมง เหลี่ยมมงมงถึกแสงแดดทั้งเหลี่ยมครับ งามครับตัวนี้งาม
ครับกินเก่งครับ
เออ นี่ครับไม่ บ่มีบือลึงนะครับเรื่องง่วงมูเนี่ย
ครับนี่ก็มีหน่อย
อืม โอ้เด็ดแล้ว
ๆครับ
ตัวที่สองครับมาเนี่ย
ตัวที่สองเป็นแองกัสครับผม
ตัวที่สองเป็นแองกัสอายุจักเดือนครับ
ครับ ตัวนี้ตัวดูสิบสี่เดือนครับ
อายุสิบสี่เดือน
ครับพ่อพ่อมาสมนะครับมันนี่
แองกัส ตัวนี้เงา
ตัวนี้ยากครับว่าได้แองกัสมา
อ่าสิบสี่เดือนนี่คือความผสมบ่
แม่นพ่อพ่อครับอยากอยากโค้มูเลยดิ
เอออยากข้อมูลหรอพะนะ
อยากโค้มู แม่นครับแม่น
อ่าความสูงประมาณ
ตัวนี้ร้อยยี่สิบห้าบวก
อันนี้หาบวกตัวหันเด้
ตัวนั้นร้อยสิบเจ็ดบวกลบ
ตัวหันร้อยสิบเจ็ดบวกลบ
ครับสิบบวกลบ
ตัวนี้ร้อยยี่สิบห้าบวก
ครับยี่สิบห้า
นี่คือตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สอง
วันนี้ตัวที่สองสีออกสีชาๆจากหน่อยเนาะ
ครับ
ออกสีงามนะครับสีชา นี่ครับงามงามงามครับถ่ายครับ โทน
ครับตัวนี้ยาวครับ
โทนหางดีลำตัวยาวคอแข้งขาครับ
ครับ
อืมโอ้เขาทาด้วยครับเด้อ พี่น้องสามารถนำไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้ครับ
ครับ
อืม เลี้ยงเพราะว่า ขึ้นแล้ว พร้อมผสมแล้วเนาะสมนี่เนาะ
ครับ
นี่คือตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวที่สอง
ลำตัวยาวอาดลาดครับเพื่อนนี่เพื่อน เรื่อง นมเลี้ยงเน่มนี่ดีหมดเด้อครับเด้อ
ครับ
เพราะว่าเขาบ่ได้รับประกันติง
ครับไม่ได้มากิน
มันเดี๋ยวเบิ่งตัวที่สามครับ
ตัวท้ายสีออกเป็นเป็นเหลือกเป็นเอ่อกัดมันครับผ้ามันมา
ตัวนี้แองกัด
ผ้ามัน
พามัน
แม่นครับมา
นี่ครับ
เขาอยากสูงอยากเด็ก
พามันเด้อครับเด้อบ่เนี่ยตัวนี้นี่ตัวที่สามเนี่ยอายุหลายปานใดครับ
ตัวนี้อายุสิบเอ็ดสิบสองเดือนครับ
อายุสิบเอ็ด สิบสองเดือน
ครับ
ความสูงครับ
ความสูงตัวนี้ร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่บวกลบครับ
ร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่ครับนี่
ครับ
โอ้ไม่จะสีงามครับ
ครับ
มาเบิ่งท้ายพี่น้อง
ครับ
โอ้ คนหางไงท้ายหนาดีเพียนเมียด้วยครับ
ครับ ครับ
ข้อเชียงขาเล็บซักดี
ครับ ครับตัวสะอาดว่ามีตุ่มครับผม
อืมเนื้อหนังผิวพรรณดีเนาะ
ครับ ผิวมันผิวมันมัน
เหลี่ยมมุงมงนะตัวนี้เนาะ
ครับผม
นี่คือเบอร์ที่สามเด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์ที่สาม
นี่มากตัวใด <coughs> หรือจะไปหมดกระต้อได้หลายเพราะว่าเพราะส่งหมองเดียว
ต่อต่อได้ต่อได้ ตัวมึงเดียว
อืม นี่คือตัวที่สามครับ
ครับ
ละแยกไปทั้งพุ่นอีกมันเบิ่งริมนี่นะ เบิ่งเลี่ยมนี่นะเลี่ยมนี่นะ เอออ้าวเลี่ยมทั้งนี้
อืมครับคือกันครับคือกันเลย <laughs> ครับคือกันสะอาดคือกัน
เอ้า ดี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  <coughs> หมดจด
ครับ
ปานใส่บีดซักมาแล้ว
ครับ
<laughs> พี่น้องหมดจดสดชื่นเลยนี่ โอ้นี่ตัวที่สามด้วยครับเด้อ
ตัวที่สาม
นี่ตัวที่สาม บัดนี้เบิ่งตัวที่สี่ครับ
ครับตัวที่สี่จะเงาไปอีกครับนี่นี่มาอีก
ตัวที่สี่หนาใหญ่ปากใหญ่
เลือดสูงครับเป็นเลือดสูง
<coughs> ลำตัวยาว อันนี้อีหยังครับนี่พัน
แองกัดครับแองกัด
ตัวนี้แองกัดเลือดสูง
แมนครับ
นี่ครับ หนาบักใหญ่นี่ครับหนาใหญ่ปากใหญ่หูปานฮิปโป
ครับ
พอแข้งขาเล็บใส่ได้ ออกขนนิดๆเนาะ
ครับ
ลำตัวยาวๆความสูงครับ
ตัวนี้ได้สามสิบบวกครับ
ตัวนี้เห็นร้อยสามสิบบวกครับอายุเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สิบห้าเดือนแล้วครับ
ตัวนี้อายุสิบห้าเดือน
สิบห้าเดือน
ใกล้สีขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตัวนี้ขึ้นแล้ว
จัง ครับขึ้นแล้วจังจังไป
อ๋อพี่น้องตัวนี้ขึ้นแล้วเด้อครับเด้อจังคอย
รอบ นับรอบมึง ครับ
เอาไปล่อเพิ่นน้ำเดือนแล้วจังคอยหาพอพันธุ์ใส่ โคนหางไงดีเปิ้นขาไงลำแข้งลำขาไงดี ลำตัวเนี้ยอาลาด เลี่ยมพี่ครับพลิกเลี่ยมเห็นไหม
เห็นเลยครับ
เออ ต้องซุกครับต้องซุก เออเอาครับ นี่พี่น้อง คือกันหมดสุขางเนาะ
คือกัน
อืม ต่อมาอยากได้ครับ ชุดนี้ชุดหาตัวนี่
ครับ
นี่คือตัวที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวที่สี่
บัดนี้ไปเบิ่งตัวที่หาครับบัดเนี่ย
ครับตัวที่หาเป็นลูกผสมแบงกันครับ
ตัวที่หาเป็นลูกผสมแบงกัส
ครับ
อายุอานามครับ
ตัวนี้สิบสามสิบสี่เดือนครับ
สิบสามสิบสี่เดือน
ครับตัวนี้ได้เลือก
ได้เลือกได้หนา
ครับนี่นะ
สี่เหลี่ยมเลยตัวนี้เนาะ
ครับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลย
อืมความสูงประมาณ
ร้อยสามสิบบวกครับ
เห็นครับร้อยสามสิบบวก
ครับ
เบิ้งท้ายครับโอ้โค่นหางไงด้วยครับเด้อเพื่อนเนี่ย
นี่
โค่นหางไงลำหางกันไงครับคอแข้งขาดีตัวนี้มีบือมีลิงด้วยเนาะนั่น
ครับ ครับมีมีครับแบ่งแบ่งแบ่งกัน
มีลิงครับอ้าวด้านนี้ครับด้านนี้
ครับคือกันเลย
หาเบิ้งตำนี้บาดแผลตุ่มเติมบ่มีครับ
ครับ
อืม
จะมีทางข้าม
คอแข้งขาก็ตรงดี
ครับผม
พี่น้องเสียไปเป็นแม่พันธุ์ ก็ได้เด้อครับเด้อพอเพิ่นนี่ ขึ้นที่หนึ่งแล้วบ่
ครับขึ้นแล้วครับซุ่มซุ่มนี่ขึ้นขึ้นขึ้นแต่ว่าน้ำห้องรอบห้องน้ำเขารอบรอบหนาครับ
อืม เปิ้นขาใหญ่เด้อครับเด้อ เปิ้นขาใหญ่ นี่ครับนี่คือเบอร์ที่หาเนาะ
เบอร์ที่ห้า
ครับตั้งแต่เบอร์ที่ หนึ่งครับเหลี่ยมมงมงหนึ่งสองสามสี่ห้านี่
ครับ
พี่น้องมักตัวใดก็ โทรศัพท์เบอร์โทรก็โทรมาต่อเอาเนาะ
ครับ
หรือจะเอา สองตัวสามตัวแล้วก็แล้วแต่พี่น้องมัก
ครับ ครับครับครับ
ในราคาตัวละ
หมื่นเก้าพัน
หนึ่งหมื่นเก้าพันได้พี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวละหนึ่งหมื่นเก้าพันครับเนี่ย เอาหลายๆก็สิต่อได้หลายเนาะ
ค่าขับอะไรตอนมันเป็น
นี่คือเบอร์ที่สามหาโตครับ
ค่าหาตัว
บัดนี้เบอร์ที่สี่ครับ
เบอร์ที่สี่ เบอร์ที่เป็นครับนี่เป็นตัวนี้เป็นแบงกัดครับ
หลังจากเบอร์ที่สามเรามาเบอร์ที่สี่ตัวนี้เป็นแบงกัด
แบงกัด
ใหญ่เด้อครับเด้อบั่นแม่ม
อย่างนี้อย่างนี้
หัวยกท้ายยกหน้าใบหูใหญ่แล้วเนี่ย
ครับเพราะเกิดจากแม่แม่อันบามันครับบามันเลือดสูง
แม่เพิ่นเป็นบรามัน
แม่เพิ่นเป็นประมาณนั้น
พ่อเป็นแบงกัด
พอเป็นแบงกัดแม่เพิ่นร้อยห้าสิบบวกครับแบงเออเป็นเป็นเอ่อบามัน
แม่ร้อยห้าสิบบวก
แม่นครับ
โอ้
แล้ววันนี้เขาเจ้าไปใช้แบงกัดมา
อืม
ก็เลยได้ออกมาเป็นหน้าตาสิ
มันเป็นเครื่องกันเลย
เครื่องกัน
ลำตัวนี่บามันเลย
ครับแล้วขาขาเด็ดมามัน
อืมอืม
หลัง
หน้าตาบามันผมเนี่ย
ครับ
แต่สี
หลัง ครับ
เอาเครื่องกันแล้วพี่น้อง <laughs> เบอร์ที่สี่นี่งามครับเง่า หนังหนาลำตัวใหญ่
ครับ
อายุอาน้ำหลายไปเลยครับ
ตัวนี้อายุสิบสิบสี่สิบห้าเดือนครับอีกเดือนนี้
สิบสี่สิบห้าเดือนความสูงน่าจะสูงอยู่ประมาณ
แม่ครับ
หนึ่ง
ร้อยสามสิบห้าครับตัวนี้
ร้อยสามสิบห้าบวกครับเห็นเด้อครับเด้อความยาวอาลาด
ครับ แม่ครับ
ราคาครับเปิด
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน ครับเบอร์ที่สี่
เบอร์ที่สี่
เปิดไว้ในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน
ครับส่งนี่ส่งฟรีอีสานเนี่ย
ตัวนี้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ส่งฟรี ครับ
อ่าส่งฟรีทั่วภาคอีสานด้วยครับเด้อตัวนี้เบอร์ที่สี่ครับเอามามาเบิ้งท้ายครับบาทเนี่ย
ครับ
ท้ายหนาหนาครับ
ใช่นะครับ ขานี่ใช่นะ
โค่นหางใหญ่ครับ
ครับ
พุ่นอ่ะ โอ้โค่นหางไหม ลำหางตรงเครื่องงามครับนี่เครื่องสวย
ครับ
ไฟหางรัว แข้งขาดูไง
ดูนี่ครับ
เปิ้นขาใหญ่ครับ ขาหนานี่ตรงปานไม่บรรทัด <coughs> นี่นะครับเด้อ ติดบามันมาหลายแล้วครับตัวเนี้ย พี่น้อง คือแบงกัดกับบามันพากันมากครับเนี่ย
ครับ
ติดแบงกัดมาหลายเติบน้ำใต้น้ำล่างย้อนโอนต้นครับ แม่นี่เป็นตาเอาไป ทับมัน ทับกัดทับเล่ต่อไป
ครับ
หรือ เบียร์มาเตอร์ใส่เข้าไปครับเออคือสีอาญาหักเนาะ นี่ พี่น้องสามารถนำไปเป็นแม่พันธุ์ได้ด้วยครับเด้อ อยู่ฟาร์มโชคบัญชาครับ
ครับ
พี่น้องเสียงเบิ้งตัวจริงกับมาบ้านน้องกระเดา ตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มาหม่องนี้หม่องเดียวครับผ่อนสายพันธุ์นี่ เมียพี่น้องเลือกอย่างจุใจ อ่ะนี่นะครับเด้อ เบอร์ที่สี่ครับโอ้งามงามของเพิ่นเด้ครับเด้อตัวนี้งาม ต่อไปเบอร์ที่ห้าครับ
ครับเบอร์ที่หาเป็นตัวนี้
ติดติดกันเลยครับเบอร์ที่ห้าม่านบ่
บอครับนี่เป็นเป็นเป็นเอาไปขุนครับแนะนำเอาไปขุน
เอาไปคุณ
แม่นครับเอาไปขุน
มันเป็นงัวพาลูกบ่ครับ
เป็นแม่นครับแม่นครับ
ฮะ
แม่น
อ๋อคัดมันแล้ว
ขัดขัดมาแล้วนี่คือตีเป็นเนื้อตีตีเนื้อสำหรับหมอสำหรับขุนครับ
อ๋อเหมาะสำหรับคุณตีเป็นเนื้อมาแล้วด้วยครับเด้อนี่
แม่นครับ
ตัวนี้อายุหลายไปครับ
อายุว่าลูกสองครับลูกสองแต่ว่า เขาไม่ได้ให้ลูก
ลูกสองแล้ว
ก็เลย แมนครับก็เลยตีเป็นเนื้อไปเลย
หันตัวต่อไปไข่แม่มันทับติดลูกที่สาม
ตี แมนครับ
เฮ็ดราคาเนื้อไปถาเลย
ไปห้าเนื้อไปหาเลย
เอาครับพี่น้อง
เอาไปขุนครับ
ความสูงครับ
วบสูงตีนี่ร้อยร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสี่สิบบวกลบเนี่ยครับ
มีร้อยสี่สิบบวกลบอันเพิ่นนี่มันสายพันธุ์หยังครับเนี่ย
ครับ ตัวนี้แองกัสครับแองกัสเดือดสูง
อ่ะ ตัวนี้เป็นแองกัสเลือดสูงๆครับ
ครับ
โอ้ ใหญ่เลยครับเลิก
นี่เลือก
ใหญ่ยาว
ครับ
หนาตึดเลยตัวนี้เนาะหนาตึดเลยพี่น้อง ราคาเปิดไว้ซ้ำไหนครับ
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดครับ
ตัวนี้ตัวนี้เปิดไปอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
นี่พี่น้องโอ้ แม่บักใหญ่เลยครับผมปื๊ดหนาเนาะ
ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันครับแนะนำเอาไปขุน
เอาไปขุน
อ่า
ขุนเจ็ดพรีเมียม
เกียรติบักใหญ่เลยเนาะตัวบักใหญ่เลย
ครับ
นี่คือเบอร์ที่ สี่บ่ข้างหาหาเนาะ
อ่าฮะครับ
ต่อไปเบอร์ที่หกครับพี่น้องบ้านเนี่ย
เบอร์สุดท้าย
เบอร์ที่หกเบอร์สุดท้ายไหมครับ
ครับเป็น
เอาไปเบอร์ครับเป็นพ่อพันธุ์นั่นบ่
เป็นพอพันธุ์
ต่อมาเบอร์ ที่หกพ่อพันธุ์ครับเอาครับ
พอพันธุ์บีบบีบมาเตอร์
เป็นสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์
ลูกลูกเจ้าลักกี้
ลูกไส้ของเจ้าล็อกกี้
ครับ
ครับพี่น้องเบิงงัวเนื้อสายนี่มากกระหลายแล้วนะครับเนาะ พี่น้องบางท่านบางคนก็ว่าอยากได้พ่อพันธุ์
พอพันธุ์
ว่าจะเป็นบีฟตัวนี้
ที่ตัวนี้
หรือแองกัสแบงกัส
ครับ
วากิว
ครับ
อยากได้พ่อพันธุ์ครับบ่เห็นจักเทีย มื้อนี้หามาให้ หาเป็นสาย พ่อพันธุ์มาให้หนึ่งโต
หนึ่งตัว ได้มาตัวเดียว
บีมาเตอร์
มีมาเตอร์
อายุอานามหลายปานใดครับ
สิบสามสิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือน
สิบสามเดือนแต่ว่าเขาเขาอยากเริ่มไปสัตว์ได้ครับเด้
อืม
ย่ำย่ำมันอยากอยาก
อยากหัดแล้วอยากแทงแทงบ้องแล้ว
อยาก แม่นอยากแค่มองแล้วอยากเพราะว่าเขา
อืม
ซุ่มนี่เขาไปสัตว์เร็ว
อายุสิบสามเดือน
จากสิบสามเดือน
ความสูงครับ
ควบสูงที่นี่ร้อยสามสิบไอ้ดอกไทย
ร้อยสามสิบ
แหบไทยดอก
เห็น
เห็นเห็นอยู่เพราะ
ยกนี้ครับดากยกท้ายยกหัวเชิด
ครับ
โอ้งามเลยครับเด้อเบิ่งการเหลี่ยมการยืนเนาะ
แต่ว่าง่วงของก็สิบสามเดือนนะครับ
สิบสามเดือน
ครับ
ที่จริงงัวสมนี่มันทับอายุประมาณเท่าไหร่ครับมันทับจริงๆอ๋
นี่ได้ตัวสิบตัวตัวแต่ไปสัตว์ไปสัตว์เด้ เขาไปสัตว์เร็วเด้
อ คือสมนี่เขาทับไปแล้ว
แม่ครับ
โอ้แข็งขาขาแข็งอย่างไงเนาะ
นี่ครับนี่พ่อแม่เป็นบามันครับ
หน้าผากไง
พาบามันมา
โอ้พามัน
แม่ครับ
บีบพามันก็สิได้ยังซี่แหละพี่น้อง
ได้เป็นประมาณนี้
ในเนื้อเนื้อหนังหนังแบบนี้โอ้เอา
ครับ
สีน้ำนอนน้ำแนวก็ได้เนาะ
ครับครับเอาเอา
เอาไปหาเงิน
เอาไปหาเงินเอาไป
ไปหาเงินไปหาทับด้วยพี่น้องเดือนราคาครับ
อ่าหมื่นหมื่นกว่าพันครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ครับ
โอ้ งามเนาะยืนงามเนาะทีนี้เนาะ
ครับงาม
เนาะ โค่นหางไหม
ยืนยืน ยืนยืนเฉิดดีครับ
โค่นหางโอ้อยากตีเลยเบิ่งไข่หำเลยครับผม
<laughs>
ค่อยหำเสมอลืมเลย โอ้เนื้อหนังหลายเนื้อหนังหลาย
นางไรครับเพียเขาพาดเต็มเลยครับ
อืม
ผมไปไหนมาเขาจะ
เออ
เอามาเห็ดยาแล้ว
นี่นี่โอ้
ก็อัดกระโพด
เด็ดเลยเนาะทีเนาะ
แมน
ใหญ่ครับล่ะ
กันเตรียมกระจิบ
หนาข้างเนาะขาใหญ่ข้างเนาะ
แม่นแม่นขานี้
ขนาดอายุสำนีไงขาใหญ่นี่
เพราะว่า เมื่อจากหนังครับเป็นแต่เป็นแต่ไปได้ไกล
กล้ามเนื้อดี
แม่ครับเรื่องดีหนังหนังเดียหนังเดียผม
อืมกล้ามเนื้อดีนางดีสีงาม
ครับ ครับ
สายพันธุ์เนื้อสำเนาะ
ครับ
อ๋อพี่น้อง เบิ่งกันหกเบอร์ พี่น้องมักชุดใดมีเห็ดเป็นชุดเนาะ
ครับเป็นชุด หรือว่าอยากแยกเป็นตัวก็ตั้งตั้งคุยกันได้ครับ
จังคุยกันเอาอยากเป็นโต
จับจับให้กันเอา
นี่คือฟาร์มโชคบัญชาครับสายพันธุ์แบบนี้ครับ
ครับ ครับ
อยู่ที่ฟาร์มโชคบัญชาหมองนี้หมองเดียวเด้อครับเด้อ พี่น้องมาเบิ่งอยู่หมองนี้เลือกเอาเลย
ครับ
บางครั้งก็มีบีบบางครั้งก็มี เล่ยังมาหลายเนาะ
ครับครับแล้วแต่
แต่มันนี่หลายตะกัดกับมันเออหลายตะกัดกับไปแบงกัดแบงกัด
ครับแต่ว่ามันกับพักบ่บ่ต่อเนื่องปานใดมันอืมมัน
อืม สัวเสียหาได้
สุดท้ายได้ครับเก็บเอ่องานลูกค้าเก่า
เออคือ
ครับออเดอร์เก่า
คือมันก็
ซึ่งมันหาอย่างนำแม่นครับ
หายากจักหน่อย ลูกค้าเพิ่นก็สั่งหลายน้ำ
แม่นลูกค้าก็ต้องเคลียร์งานเพิ่นก่อน
เออเชียร์งานให้เพิ่นน้ำ
ครับ
หาใหม่ฝากพี่น้องน้ำเอ้า
ครับครับครับพี่น้องนำ
มีอย่างอีกบ่
ครับก็ขอขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามอ่ะทั้งนอกทั้งทั้งในน่ะทั้งต่างประเทศทั้ง
ครับครับ
ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ
ครับ
ครับครับที่ที่เมีย
ขอบคุณขอบคุณ
ครับขอบคุณขอบคุณ
พี่น้องทุกคนที่ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมให้การสนับสนุน
ครับ
ด้วยดีโดยตลอดมา
ครับ
พอกันชิปหน้าชิปใหม่คลิปนี้ผมอนันต์ทั่ว
ครับ
ฟาร์มโชคบัญชาสวัสดีครับ
โชว์ประชา